สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า สวัสดีเช้าวันทำงานอีกหนึ่งวัน เบิ่งมาเกาะมากปีนเขาอีกแล้ว เบิ่งสภาพ หืม มีแต่หญ้าดอก ปักเก็บจะได้จ้ะนี่
จังไดน้อบาดนี้เนาะ สวัสดีครับ
<laughs> ขาเดฟเฮฟวี่โอ้ตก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  <laughs> ตาย คนแห่งตัวน้อย คนแห้งกระโตน้อยอยู่ครึ่งเคียวนี่ก็นักพอแห้งแล้วจ้ะ
เก็บให้ได้บักหมากตกใส่กระโต เก็บคิงบ่เด้
มาตัดกับบิ๊กบอสวันนี้เท่าแก่บ่บ่มาตัด โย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 โอ้ยืนอยู่กับสิตกเบิ่งสูงแห้ง สู้ชีวิตมาก ที่บ่ฮับนี่คือ มันแก่ มันหน่วยมันใหญ่ โอ้ รับไม่ได้พูบิ๊กบอสอยู่ทางพู
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา
บ่ได้เข้าถอยหลัง โอ้ยมันยาติดตา เมื่อยปีนเขา ซื้อเล็กบ่ถึกบ่สิ้นเดือนนี่สิพาเปลี่ยนงานนี่ <laughs> สิชวนไอ้พงย้ายงานอีกแล้วนะย้ายงานก็ต้องเสียเงินถึกเลขให้กับใคร เสียค่าเข้างาน เสียค่ารถอ้อยลำบากปีนเขาเมื่อยจ้ะ เก็บหมากอยู่ผู้เดียวเนาะ บางเทื่อก็สามคนก็เก็บอยู่ผู้เดียวแล่นเก็บหน้าเก็บหลัง นี่ก็เก็บในพงแล้วทางนั้นก็ยังบ่ได้ไปเก็บ ตัดไปบ่พร้อมกันเนาะ เบิ่งบรรยากาศ มีสวนกล้วยพร้อม แม่นเขาเจ้ามาหาทิดเบ็ด แม่นหั่นเด
เอ้ยว่าสิตัวมาหา
คลองน้ำ ว่าสิพา ว่าสิพากันไปซื้อแห่เมื่อวาน เมื่อวานเอาป่า เพิ่นบ่ให้ว่านแห่จะเพิ่นให้ตกตะเบ็ด
เจ้าย่านมันดับเมีย
สมพ่อป่ามันจังหลายแห่เนามี ถามเท่าแก่เรียบร้อยแต่เท่าแก่ว่า ตำรวจสิจับ <laughs> เท่าแก่บอกว่าเขาไม่ให้วานเขาให้ตกแต่ เบ็ด มึง เขาสูงสูงจ้ะ พากันตัดตะพูไล่ลงมา แล้วก็พาเก็บมากๆ เป็นหมากน้อยด้วยจ้ะ เบิ่งสภาพก้อยรถมีตะบักหญ้าอ้อยต้อย ปุ๊มนไปหกปันใดก็มนนะ จักมาปลูกไว้เฮ็ดอีหยังอยู่เทิงเขา เออเออเออตกตกตก อืม วิวโคตรสวยอ่ะ <laughs> เบิ่งเขาเจ้าตกเบ็ด ตกปลา ปลาไหลดีได้บ้านเขาเจ้า
品啊，啊，这公司你嘛知影毒品啊，这种物件你阁走去提控制个毒品啊，这拢毋足开玩笑的，啊，这就是这个叫做走私毒品的案件。啊，另外咧，这个伫咱讲起著，伫这个彰化警察局拜关派出所的男性
นี่ก็เป็นหมากที่พากันตัดลงมาก็เอาขึ้นรถแน่แล้วจ้ะ
高伟良，伫农历的初二出发任务下班欲转去的途中，
นี่ก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้น ทยอยเอาขึ้น
这个男子这个摩托动车倒了开车共撞死的案件呢。警政署一零凌霄，呃，东下高雄慰问著这个高伟良家属，再次强调欲加强自肃开车的处罚工作。但是高雄警方呢，伫二五号掠著一个姓翁的男子，二十四岁，违规停车。驾驶证的当场看到伊的驾驶座后面有大这个车牌，但因为当时咧，这台车辆属于停止状态，讲无较济用钱钱食煞其他代志。啊，最后四个就
อากาศก็เริ่ม
较济
หนาว
啊无
ตั้งแต่หลัง ก่อนจุดจีนมานี่ก็ หนาวขนาดเลยอากาศก็ได้ เย็นมากเลย ตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่จนเที่ยงแล้วก็ได้
啊，这个这边的高语言，就是四个食煞的，啊，
ไม่ได้
是一个人拄仔学生
อันนี้ไม่ได้
咧上课咧做代志，啊，所以啊，伊本来是按算讲，啊，下班了后啊，爽快欲转来坐甲这个火人过门，伊看真后悔，永远就讲袂著这个囡仔转来带过来较早代志按呢。
หน่วยมันใหญ่โพดอันนี้ จักเลือกไปใดดอก เอาเมื่อกะเดี๋ยวเท่าแก่ก็ ผ่าเบิ่งข้างในอีกเลือกเป็นเทื่อละพวงเทื่อละแซงอีก
然后这个少年伊买一个伊啥伊啥伊大了后，伊上来透早就烧，就烧啊，所以讲以上无苦啊，因为做问题，人
เลือกว่าแล้วดอก แต่เช้า เท่าค่ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมง โอ้ได้หลายขนาดรอบนี้ ถูกเมื่อจังใดมืด กำลังเอามาขึ้นรถ อารมณ์ดีขนาดฟังเพลงไปพร้อม จากเพลงยัง จักว่าเอาเมื่อตะมักหลายทิมไปเครื่องรถ <laughs> เพื่อเท่าแก่เลือกเพื่อเท่าแก่คัดอีก คัดระดับหนึ่งแล้วได้นี่ต้องไปเบิ่งเท่าแก่คัดอีก โอ้ยแมงตอม ลมขนาดเลย หนาวอีกแล้ววันนี้ อากาศหนาวหนาวลุกตอนเช้า กะเมื่อย ขี้ค้านฮอนลุก อากาศมันเย็นคักหลาย เข้างานหกโมงครึ่ง ก็ต้องตื่นมาตั้งแต่ตีห้า ตีห้าสี่สิบ แต่บ่อยากลุก บิ๊กบอสแล้วตัดลง รถเสียงรถแมคโครอยู่ข้างเทิงจักเขาเจ้าก่อสร้างอีหยัง
โอเคแล้วบ่ได้เห็น
ตาผู้เฒ่าตันมากเนาะ มองบ่เห็น สวดรถจุ่มกุ้ม ย่างเก็บมากก็เมื่อยอยู่ย่างลบไปลบมาเก็บอยู่ผู้เดียว เล่นหน้าเล่นหลังอยู่ มันได้ปีนเขานำแหละ คันเป็นทางเรียบๆมันก็อ้ายเห็นแล้วบ่กล้วยสุกนะ
อืม
กล้วยสุกคาเครือก็หลายหลายเท่าแก่ก็บ่ มาตัดฮอดกล้วยขาย บอกให้เอาลูกน้องเพิ่มก็บ่เอา ระหว่างรอสองหนุ่มเอาหมากขึ้นรถ ก็กะสิมาเอาหมักหุ่งเมื่อไว้ตำแรงเพิ่นว่า จะกินตำหมักหุ่งเฮิมก่อนว่ามันสิสุกแล้วล่ะ หมักหุ่งนะ สิได้กินตำหมักหุ่งเฮิมหมักหุ่งเฮิมอหย่าง ก้อยว่ามันจะสุกแล้วมันจะได้กินสุกสักคืออยู่นี่ นี่ อ๋อ โอ้โยเกือบตก มะหุงเฮิม นางบอกจะกินต่ำ สุกแท้น้องก้อยว่า เบิ่ง กล้วย กล้วยสุกคาเครือ อยู่ดอนใดนะ เป็นเครือนี้อยู่บ่ ดี มาเบิ่งกล้วย สุกคาเคีย หลายเครือแล้วพ่อตัด พ่อแก่ บ่มีเวลามานั้นล้มทิ่มกะหลายต้นกล้วยเบิ่งกล้วยหอม เด็ดไปให้พงกินก่อน เอาก่อน นางกินข้าวอิ่มแล้วนางถามหาอยู่ กินกล้วยสุกคาเครือ เป็นอย่างอยู่บน ส่วนรถจุงกุ้ม
是
เอ้ยโอ้ โอ้ เอ้ย ก็หลัง
เส้นเดียวเลยบ่
อืมเจ็บ งัดหนึ่ง
เส้นนี้อีกมัด คือเอาเสื้อกลมคือเอาเสื้อแบน เบิ่ง <laughs> หลังนะ คุณมีแต่มักงา
เต็มดาวก็ โอ้ตาย
<laughs> มักงาเข้าดาก
มันจะพูดงานกัน เอาแบบนี้ก็บอกว่า โอ้
ต้องมัดคักๆ ทางลงเขาขึ้นเขามันจะโงย <laughs> เอ้า สุกสำนี้แหละเครือนึง
อืมเนาะ
ยังบ่สุก
เอ้ย
เอารถคันเก่ามาไว้ เปลี่ยนรถคันใหม่มา ยังบ่ค้ำบ่ให้เช่าได้ <laughs>
เปลี่ยนเคี้ยว <laughs> เคี้ยวห่าน
เห็ดเขียวเท่าแก่หางอีกแล้ว
ตอดน่องนึกๆเลยครับ
โธ่ เบิ่งรถ พูนค่ะ
โย่
ปีนอีกแล้ว โอ้ เอาสาวสาวสาว วิวโคตรสวยอ่ะ ข้างหน้าพูดเป็นป่าส้มค่อยไป เห็นแต่หมกส้ม ปาดเหลืองเอ้ยหุยเต็ม เลย ที่มันมีแทงขาวๆ เป็นป่าส้มหมดเลยจ้ะ ลงมาไหลลงมา ฮอด ปลายต้นหมาก รถที่สองได้ซำนี้ละค่ำแล้วจึงพากันเมื่อแล้ว บ่แล้วซ้ำ <laughs> ไปไปกลับบ้าน